It's okay เฮ้เฮ้เฮ้เอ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 สวัสดีเพื่อนทุกคนพวกผมนะครับรัชอุ้มครับวันนี้จะมารีวิวไอ้นี่เลยแว่น วี อาร์ ครับผม ผมซื้อแว่น วี อาร์ จาก Shopee นะครับ ราคา สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้นะครับซื้อมาจาก Shopee แล้วมาส่งเมื่อเช้านี้เองครับ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดติ่งจริงๆเพื่อนดู แล้วก็มีไอ้รีโมทนี่จะรีโมทเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะ โอเคได้มาทั้งกล่องเลยเพื่อนดีมากเลยเพื่อนสุดยอดมากเลยแว่น วี อาร์ ครับมีวิธีใช้ง่ายๆเลยครับเพื่อนดู นี่ใช้แค่โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่ลงไป แค่นี้เอาโทรศัพท์ใส่ลงไปปุ๊บแล้วเราก็เปิด วี อาร์ เปิดเปิดวิดีโอของ วี อาร์ แล้วเราก็ใส่อย่างเงี้ยเพื่อน โอเคเนี่ยเราก็เราก็เล่นได้แล้วแว่น วี อาร์ แว่น วี อาร์ นะครับที่ผมซื้อมานะครับ เพื่อที่จะเอามาดูหนัง เอ วี ญี่ปุ่น ฉบับแบบสามมิติครับเพื่อนๆถ้าสมมุติเราดูหนัง เอ วี ญี่ปุ่นแบบฉบับปกตินะครับเพื่อนมันจะดูแบบว่าไม่ถึงอารมณ์ มันจะแบบว่าไม่เห็นภาพครับเพื่อน แต่ถ้าสมมุติเราใช้แบบว่าแว่น วี อาร์ ประกอบด้วยครับเพื่อนแล้วก็ดู เอ วี ญี่ปุ่นในรูปแบบ วี อาร์ สามมิติสามมิตินะครับเพื่อน มันจะทำให้เราว่าฟินทำให้เราแบบเข้าถึงอารมณ์ทำให้เราแบบว่ามีอารมณ์ร่วมกับวิดีโอวิดีโอนั้นได้ดีกว่าเพื่อน ก็เหมือนว่าเราเข้าไปอยู่ในคลิปจริง ๆ เลยครับเพื่อน เป็นอะไรที่ดีมากครับย้ำครับก็คือแว่น วี อาร์ เนี่ยที่ผมซื้อมาผมอยากจะเอาไว้ดูหนัง เอ วี ญี่ปุ่น หนัง สิบแปด บวก หนังอินเดีย สิบแปด บวก ผมชอบมากครับเพื่อน สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับเพื่อนใน Shopee ครับสั่งได้เลยครับเพื่อน โอเคมากเลยครับเพื่อนสุดยอดมากครับเพื่อน เป็นอะไรที่ดีมากเลยเพื่อน แว่น วี อาร์ รัชอูมมี วี อาร์ แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย